สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตได้นะครับกับช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิต ช่อง YouTube ดีๆ ที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงบทวิเคราะห์การดูดวงของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 2560 นะครับ เรามาดูกันว่าช่วง 7 วันสั้นๆนี้นะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า ต้องคิดไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังบอกเหล่านี้มันเป็นแค่ช่วง 7 วันสั้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ อย่าไปเครียดนะครับ ถ้าเกิดบทวิเคราะห์นั้นมันจะเป็นการเตือนให้ท่านระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าบทวิเคราะห์เป็นช่วงเตือนที่ท่านจะได้อะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับ เป็นขาขึ้นนะครับ ก็ให้รีบไขว่คว้านะครับ ให้รีบไขว่คว้าแล้วท่านก็จะได้ในสิ่งนั้นมาอย่างง่ายดายเพราะจังหวะและโอกาสมันให้นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง 15-21 มีนาคมนะครับ ช่วงนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นก็บอกว่าเป็นช่วง ต้องระวังเกณฑ์การทะเลาะนะ ทะเลาะกับคนในครอบครัว ทะเลาะกับ คนอื่นในครอบครัว เช่น ญาติพี่น้องของแฟนเรา ญาติพี่น้องของสามีเรา อะไรอย่างเงี้ย มันจะวุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดช่วงนี้นะ ท่านที่เกิดวันเสาร์อย่าไปยุ่งในเรื่องของคนนอกครอบครัว ถึงแม้จะเป็นญาติพี่น้อง จะช่วยทุเลาไปได้มาก เพราะ ที่ยุ่งและเดือดร้อนและทะเลาะเพราะอะไรไหมครับ เขาจะมารบกวนเรื่องผลประโยชน์ อยากจะมาขอยืมตังค์หรืออยากจะมาขอเงินไปลงทุนนู่นลงทุนนี่แล้วมันบางทีมันก็ให้ไม่ได้ เพราะจริงๆชีวิตของเราเองก็ต้องมีเหตุปัจจัยต้องใช้เงินอยู่แล้วนะครับ เพราะช่วงนี้เนี่ยเกณฑ์การใช้เงินของคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมันมีเกณฑ์การใช้เงินค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญช่วงนี้นะความใจใหญ่ใจโตของคุณ นะครับ ความหูเบาของคุณ ความที่เขามายกยอคุณจะทำให้คุณเสียตังค์แล้วพอคุณเสียตังค์ไปแล้วคุณจะมาคิดเสียดายทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเป็นไปได้วิธีป้องกันที่สุดคืออย่าพบใคร เพราะถ้าพบแล้วต้องเสียตังค์แล้วฟังคำยอแล้วอดไม่ได้ต้องใจใหญ่หรือไปกินข้าวกับเพื่อนกินข้าวเนี้ยกินข้าวกับญาติปุ๊บอดไม่ได้ที่ต้องเลี้ยงเขาเพราะควักก่อนอย่างเงี้ยนะครับอดไม่ได้เนี่ยอันนี้เสียตังค์แน่ๆนะครับไม่ได้คืนหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์เก็บตัวนิดนึงนะครับอย่าเข้าสังคมจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่จะต้องลงมือทำความตั้งใจที่จะทำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าต้องมีเกณฑ์ของการพลิกแพลงแก้ไขโดยเฉพาะช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ถ้าเกิดมีเกณฑ์ไปทำอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับเอกสารสัญญาหรือต้องสื่อสารใดๆก็ตามนะครับแนะนำว่าคิดดีๆก่อนนะสอบถามให้ครอบคอบก่อนแล้วหาพยานให้เยอะๆนะครับหาข้อมูลเยอะๆหาพยานรับรู้ร่วมๆเยอะๆคำพูดหรือเอกสารที่เราสื่อสารไปจะได้ไม่กลับมาเป็นปัญหากับเรานะครับการงานช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์งานโอเค งานเก่า งานที่ได้มาแบบดั้งเดิมมีคนดูแลหรืองานที่ดูแลเก่าๆเนี่ยยินดีทำไปเลยนะครับเป็นงานที่ เขาเรียกว่าได้แบบระยะยาวเนาะแต่มันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าตัวเนื้องานเองจะถูกจี้งานมันช้าไม่ได้ตามกำหนดแต่มันเป็นงานดีอะแต่มันช้านะครับถ้าเราทำงานอยู่แล้วงานมันช้าช่วงนี้ต้องลงมือจี้นิดนึงนะครับแต่เวลาจี้เนี่ยปัญหาก็อย่างที่ผมบอกคือพอเราลงมือจี้ปุ๊บต้องดูด้วยว่าวิธีสื่อสารของเรานั้นเป็นยังไงนะครับบางทีการสื่อสารที่เราไปจี้งานแต่เราสื่อสารไม่ถูกกาละไม่ถูกเทศะไม่ถูกกับอารมณ์ผู้ฟังเนี่ยอาจจะกลายเป็นปัญหาได้นะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของ ความรักนะครับสำหรับความรักคนโสดช่วงนี้นะครับโอ้โหเป็นความรักที่หวือหวามากนะครับเขาเรียกว่ารักที่ใช้ตังค์รักที่ต้องลงทุนแล้วคนที่เราไปแอบชอบเนี่ยลงทุนต้องแบบไม่ธรรมดาด้วยนะต้องจัดเต็มนะครับถ้าไม่พร้อมจะจัดเต็มอยู่เฉยๆนะครับแต่ถ้าพร้อมจะจัดเต็มก็ลุยไปเลยนะแล้วก็สำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วงนี้นะครับครอบครัวก็อาจจะเรียกร้องอย่างที่ผมบอกเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะครับก็ อย่างว่านะครับก็ถ้าเรามีครอบครัวเราทำเพื่อครอบครัวก็อยู่ในครอบครัวเนาะแต่ถ้าเป็นคนโสดทำมันก็ยังเป็นแค่แฟนนะมันยังตอบไม่ได้ว่ามันจะได้เป็นชีวิตครอบครัวหรือเปล่านะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่อย่าตามใจจนเกินเหตุเพราะเงินเนี่ยมันหายากแต่มันใช้ง่ายนะครับใช้แต่พอดีพอดีนะสุขภาพช่วงนี้นะครับสุขภาพถ้าเป็นคุณสุภาพสตรีแนะนำนิดนึงถ้ามีอายุแล้วนะครับแนะนำเรื่องระบบภายในสตรีไปตรวจดูนะครับระบบกระเพาะปัสสาวะและน้ำเหลืองด้วยนะครับ ระบบการขับถ่ายมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงสุขภาพที่เรรวนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเกิดจากอาการน้อยอกน้อยใจนะครับเกิดจากปัญหาที่คิดเยอะคิดมากแล้วมันน้อยอกน้อยใจในตัวเนื้องานเนื้อปัญหาของงานนะครับว่าเราทำเต็มที่แล้วร่างกายมันก็เลยโทรมลงทรุดลงนะครับช่วงนี้เนี่ยราศีใบหน้าอาจจะไม่ค่อยผ่องใสยิ้มไม่ค่อยออกนะครับก็อยากจะให้ฝึกยิ้มหน่อยนะครับช่วงนี้ใบหน้าท่านดูเคร่งขรึมเกินไปแล้วนะครับก็ฝึกยิ้มสักนิดหนึ่งนะครับเป็นการช่วยแบ่งเบาสถานการณ์ความตึงเครียดให้มันลดลงนะครับนี่คนเกิดวันเสาร์นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ เงินใช้เยอะระมัดระวังการงานดีแต่ช้าไม่ได้ดังใจต้องลงไปบี้เองนะ โปรเจกต์ต่างๆที่วางไว้ในอนาคตที่ตั้งใจจะทำและร่วมมือกับเพื่อนร่วมมือกับพี่น้องใดๆก็ตามนะครับ ผมว่าควรชะลอตัวไว้ก่อนเพราะมันใช้เงินเยอะนะครับถ้ามีนะมีงานโครงการอะไรเนี่ยชะลอตัวไว้เพราะมันใช้เงินเยอะ7วันนี้คนเกิดวันเสาร์ดีที่สุดภาพรวมทั้งหมดเลยเก็บตัวอยู่เงียบๆอย่างมีความสุขทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์แล้วจะไม่เดือดร้อนเลยนะครับนี่คือบทวิเคราะห์ของคนเกิดวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 21 มีนาคม 2560 ท่านใดชอบนะครับบทวิเคราะห์แบบนี้กดติดตามนะครับกดเครื่องหมายระฆังไว้จะมีการเตือนทุกครั้งที่มีข้อความใหม่ๆบทความใหม่ๆขึ้นมานะครับว่างเมื่อไหร่มาดูกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่คิดว่าดีมีประโยชน์นะครับอยากแชร์คนที่ท่านรักกดแชร์เลยครับอย่าช้านะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกับผมอาจารย์เก่งเสริมชีวิตกับบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ